เปลี่ยนแอร์เป็นเครื่องกรองอากาศ ด้วย สาม เอ็ม แผ่นดักจับสิ่งแปลกปลอมในอากาศ เพราะบ้านเราใส่ใจในรายละเอียดทุกๆเรื่องนะคะ ปัญหาฝุ่นละอองที่เกาะติดตามที่ต่างๆ หรือแม้กระทั่งปัญหาละอองเกสรที่พัดผ่านเข้ามาในบ้าน รวมถึงปัญหาขนสัตว์เลี้ยงตัวน้อยตัวนี้นะคะ แต่ไม่ต้องกังวล เพราะเรามีนี่ ตัวช่วย แผ่นดักจับสิ่งแปลกปลอมในอากาศ แกะกล่องก่อนดูกันเลย เดี๋ยวนี้เราจะลองใช้กันด้วยแหละ นี่ไงแดนนี่ไงจะเป็นแผ่นสีขาวๆนะคะ ด้วยนวัตกรรมแผ่นกรองแบบไฟฟ้าสถิต ทำหน้าที่เหมือนแม่เหล็ก ช่วยดักจับอนุภาคขนาดเล็กได้ถึง ศูนย์จุดสาม ไมครอน ดักฝุ่นไม่พึงประสงค์ ให้ทุกพื้นที่อากาศบริสุทธิ์และปลอดภัยสำหรับทุกคน วิธีการติดตั้ง ขั้นตอนที่หนึ่ง ถอดและล้าง บอกบางฉันก็ทำได้เนี่ย ถอดตัวกรองแอร์นี้นะคะ ถอดมา สอง วัดและตัด อันนี้คือแผ่นกรองแอร์ที่เราถอดมาแล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยเนาะนะคะ แล้วก็อันนี้แผ่นดักจับสิ่งแปลกปลอมในอากาศ สาม เอ็ม เราก็มาวัดกัน แผ่นกรองแอร์นี้ ปกติแผ่นกรองแอร์จะใส่อย่างนี้เนาะ แล้วก็วัด วัดให้เหลือด้านข้างไว้ ทางด้านนี้ ทางด้านขวา แล้วก็เหลือด้านข้างทางด้านซ้ายนี้ด้วย เราก็วัดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ทำการตัดกันเนาะ เดี๋ยวเราทำการเติดตัดคือมีรอย รอยตรงนี้เห็นไหมคะ เขาจะมีรอยรอยรอยเป็นเส้นตรง ตัดง่ายไม่ยาก รอยเป็นเส้นตรงตรงนี้ ตัดไปเลย ตัดตามรอย ตัดง่ายมาก ใช้กรรไกรธรรมดาตัดได้เลยค่ะ สาม แกะและแปะ โอเค เมื่อเราวัดและตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะเป็นการแกะและแปะ เป็นการแกะและแปะ นี่ค่ะ เทปกาวสองหน้า สาม เอ็ม แกะเทปกาวสองหน้า แปะลงแผ่นกรองแอร์ตรงนี้เนาะ ติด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 ให้ทั่วเลย เดี๋ยวเรามาติดกันโอเค ต่อไปนะจ๊ะ เราก็นำแผ่นดักจับสิ่งแปลกปลอมในอากาศมาติดลงบนแผ่นกรองแอร์นะจ๊ะ ติดติดลงไปเลยนะคะ ติดง่ายมากนี่ ติดตึ๊บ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  อ่า เห็นไหม ติดเสร็จแล้ว น่า แค่นี้เอง ติดสองแผ่นเสร็จแล้วเนาะ นี่ ติดสองแผ่นเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปนำไปใส่เครื่องปรับอากาศกัน สี่ ติดตั้งและ test ก่อนนำไปติดนะคะ อย่าลืมนะคะ เขียนวันที่เดือนปีเนาะ บนแผ่นเขียนวันที่สติกเกอร์พี่หมีเนี่ยค่ะ เขียนลงไปตรงนี้ โอเค เห็นไหมนี่ เราก็มาติดตั้งเนี่ยอย่างเงี้ย ใส่กรึบกรึบเข้าไป ใส่กรึบกรึบเข้าไปเดี๋ยวตรงนี้ที่เดิม ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมง่ายมาก ง่ายสุดๆเลยเห็นไหมคะ แล้วก็ปิดฝา ปิดฝาเสร็จแล้วแล้วไงต่อ นะ ปิดฝาเสร็จแล้วก็อย่าลืมสติกเกอร์พี่หมีนะจ๊ะ สติกเกอร์พี่หมีเห็นไหม นี่มาติดทางด้านบนด้านบนนี้ แปะลงไปเลย เราจะได้รู้วันที่ด้วย ปึ๊บ อ่า เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว แล้วเรามาเปิดแอร์กัน เปิดแอร์ ดูสิ แอร์จะเย็นฉ่ำเหมือนเดิมไหม เฮ้ย จะรู้สึก fresh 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 เนอะ รู้สึกสดชื่น